ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีข่าวเมาส์ว่าเบสรักวนีคำสิงกับแฟนหนุ่มตงตงกฤษกรกนกธรเลิกกันแล้วหรือเปล่า เพราะช่วงหลังๆไม่ค่อยเห็นทั้งคู่หวานกันเหมือนเดิม แถมยังไม่ค่อยลงรูปคู่ในโซเชียลอีกด้วย ล่าสุดก็มีภาพยืนยันความหวานของทั้งคู่ออกมาให้แฟนคลับได้ใจชื้น เมื่อสาวเบสจัดเซอร์ไพรส์วันเกิดให้ตงตง ด้วยการพาไปดินเนอร์หรูพร้อมมอบของขวัญให้มากมาย ทั้งกระเป๋าหลุยส์วิตตองสร้อยคอ พร้อมล็อกเก็ตรูปคู่ รวมไปถึงช่อดอกไม้และขนมเค้ก งานนี้หลังจากทั้งคู่ได้ผลัดกันโพสต์ภาพคู่ลง IG ก็มีแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์ในความหวานของเบสกับตงตง อาทิเช่นแฟนพี่ตงเขาน่ารักจังเลยครับ จับมือกันไปนานๆนะคะ รักตงตงเบสที่สุด ขอให้ความรักของตงตงเบสมั่นคงตลอดไปค่ะ